ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมวเลยนะครับผม กับผมกับพามาเล่นเกมอันแม่ยิงคาบอยเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับ <laughs> เสียง <laughs> มีแต่เสียงเลยเนาะจริง โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 20,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะกับผมก็อยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่นะครับสำหรับค่าย 456 ไดมอนด์นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายเปิดใหม่แกะกล่องเลยนะครับก็เป็นค่ายลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับมา ฟังแต่ซื้อค่ายเพิ่นเพียงนะครับ อ่ะเอาที่เบ็ด100แล้วกันนะครับเปิดปิดเทอร์โบเหมือนเดิมมา ซื้อโบนัสที่ 7,500 ไปครับผมเตรียมมา2ใหม่พี่น้องเอ้ย เฮียเบียดเบียด <laughs> ก็สำหรับค่ายนี้นะครับเขามีกลุ่มลับ18ด้วยนะครับผมนะยังไงก็เข้าไปเบิกกันเอานะครับผม <laughs> เบิกละแข็งปักเลยข่อยอุ้ยแห้งเข่าใสข่อยอยู่ใสนี่ก็ได้ เอา คอมโบบังก็ไปไหลตอนนี้ไหลตอนนี้ ไหลบ่โอ้ อภินิหารหยุดไหมเมียเอาคักๆนะเมียเอาคักๆเอามันคักๆรถ เอามันคักๆรถเมียเนี่ยโอ้ยได้อยู่ครับผม จุบเบอร์ เอายังไม่ได้หอมหอมหอมหน่อยพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออีกหลายสปินอยู่ อย่าบอกแล้วเปิดเรียกกับเกลือไปเลยนะครับ จังซี่มันบ่ไหวเด้ เปิดแรกมันต้องปังปังมาแบ่งมาเนี่ยหวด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  ช่วงนี้ก็ลงคลิปตอนอย่างนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปใส่นอนลงคลิปตอนอย่างนี้นะครับเฮ้ยบังก็ไปมีต่อไปแจ๊บเลยเฮ้ยบังก็ไปไหลบ่ไหลบ่ไหลอีกดอกนี่ก็เตะก็สกัดผมคูณ250ไม่ได้ใช้นะครับเรียบร้อยครับผมคูณหนักๆเน้นๆ เอา บางนี่ก็ซูเปอร์นะครับแบบหอมหอมหอมไปหนึ่งที สวย อุ้ย400เท่าแล้วพี่น้องเอ้ยฟาดฟาดไป400เท่าแล้ว ไม่กับบังก็ไปไหลไม่เลย ไม่ครับ400เท่าพี่น้องเอ้ย ไหลต่อไหลเตียนไม่เลยโอ้จบใจ460เท่านะครับ มาลองปั่นเองเบิ่งด้วย เฮ้ยโหดอยู่นะครับค่ายเปิดใหม่ได้อยู่ได้อยู่ ปั่นเองคือมีซีรีส์ท่าเนาะ พันรอบไป ก็สำหรับค่าย456ไดมอนด์นะครับผมมักจะซื้อนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเรียบร้อยครับผมเข้าโบนัสเองพี่น้อง ปั้นเอาเองกับเขานะครับ มาเบิ่งกันครับผมโบนัสปั่นเข้าเองเนี่ยว่ามันจะแตกหวดไหมเนี่ยครับเอ่ยนะครับเอ่ย <laughs> จะกินอย่างที ว่าหลงทิศหลงทางอยู่ซุมือนี่ก็ได้ จับใจความบ่ได้อย่างจักอย่างนะครับผมนะรายการดีๆที่ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับอีเหลียอย่างก็บ่มีสาระจักอย่างนะครับผม ไหลมาทีมาโอ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าปั่นเข้าโบนัสเองแตกเท่านี้ไหม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้บังก็ไปไหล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 บังก็ไปไหลไหลไหลเอาไหลอยู่กับบังก็ไปไหลอีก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 ดอกนี้ก็ไปก็สิครับผมไหลอีกไหลอีก โอ้ยพี่ดอกเอ้ยเกือบแล้ว เอา บางนี่กับจุ๊บเปอร์นะครับแบบหอมหอมหอมอีกหนึ่งทีสวย สี่นี่แม่น้อย เอิ้นว่าแตกเนี่ย เบ็ดร้อยยังแตกหลายก็เบ็ดพันเนี่ยพี่น้องเอ้ยเสียข่อยบ่เอา ปั่นเองจบไป17,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมน่าได้อยู่พอเลิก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  โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับสำหรับเกมอันแม่ยิงคาร์บอยนะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่าย456ไดมอนด์นะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายเปิดใหม่แกะกล่องนะครับก็เป็นค่ายลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับไปครับพี่น้องครับไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมบ๊ายบายครับมุ้ย